ตงบุ๊งจะไปไหนครับ
ไปดำน้ำ
ไหนอุปกรณ์ดำน้ำโชว์ให้ดูหน่อยสิโอ้อ๋อ
เมื่อวานมุ้งเห็นตัวอะไรมั่ง
เดี๋ยว เห็นปลานิโมตัวขาวมีลายสีดำแล้วก็ สีขาวเป็นเป็นสีของมันส่วนสีดำเป็นลาย
ครับผม
แล้วตรงหางมันก็เป็นโค้งๆ
แต่จริงๆแล้วอุปกรณ์ดำน้ำของบุ๊งคือ แมว
แมว แล้วถ้าบุ้งจะดำ
แก
ดำถ้าบุ้งจะดำลึกนะครับผมต้องใช้สน็อกเกอร์
อืม เรามีเวลากันไม่เยอะ
จะต้องออกจากกรง
จะไปเล่นทรายกันครับ
จ้า นางยวนที่รัก วันนี้แม่พาน้องๆตงเทียนและน้องตงบุ๊งมาเที่ยวที่เกาะนางยวน อืมอันดับแรกนะคะเมื่อคืนแม่นอนที่ชุมพรค่ะ แล้วก็ขึ้นเรือตอนเช้านะคะใช้เวลานั่งเรือโต้คลื่นอยู่ประมาณสองชั่วโมงค่ะคุณแม่นั่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งไปที่เกาะเต่าและต่อจากเกาะเต่ามาอีก ครึ่งชั่วโมงโอ้โห จะบอกเลย คลื่นแรงมากกระเด้งกระดอนกระเดิดโอ้ไม่ไหวจริงๆค่ะ อืมสวัสดีค่ะ คุณแม่พาเที่ยวอีกแล้วนะคะ เกาะเต่าเกาะนางยวนทริปนี้ทะเลแหวกต้องมา <laughs> ตอนนี้เป็นเวลาห้าโมง อ้าคุณพ่อคุณลูก เล่นอะไรเนี่ย อะไรคะเรียกบอกแม่หน่อยจานบิน อ่าแต่ตัวเล็กที่อยากขุดทรายมาก แม่ให้ดูวิวทะเลแหวก สวย เห็นไหมคะ มีทะเลสองข้างเลยหนึ่งสอง วันนี้แม่ไปดำมาตรงนี้น้ำผุดน้ำว่ายน้ำผุดน้ำว่ายน้ำผุดน้ำว่าย อ้า หมดแรงค่ะสวยค่ะ น้องๆหนูๆมานะคะ อ่าที่นี่เกาะนางยวนทะเลแหวกก็จะมี
ตอนนี้ผมเจอสมบัติ
สองฝั่ง ค่ะ ครับผม
เจอสมบัติ
เจอสมบัติแล้วครับตงบุ๊ง
นี่ เจอด้านใน
อ๋อ
ลูกสีฟ้าฟ้า
โอ้
เฮ้ย
สุดยอดเลย
ทุกคน เริ่มออกได้แล้ว
อ่ะ <laughs> เป็นอะไรคะ
ไม่รู้
โอ้มันคือ สิ่งประดิษฐ์ของมนุษย์เอเลี่ยนหรือเปล่าเอ่ย มันคือยังไง อ้าวทางนู้นก็โยนกันไปอ้าวโยนกันมาลมแรง อ่ะนี่ไง คนนี้ก็อยากจะขุดคนนั้นก็อยากจะโยน มันสนุกอย่างนี้ล่ะค่ะเวลามาเที่ยวเนี่ย
ตอนนี้ผมจะฝังเจ้านี่นะครับ
สวัสดี ครับ ทรายสีขาวบรรยากาศสุดๆที่นี่ห้องพักนู่นคุณแม่นอนตรงนู้นเห็นไหมคะ ตากผ้าไว้สีขาวๆวิวสวยมาก สี่พันแปดร้อย ค่ะ ไม่มีอาหารเช้าด้วยนะ <laughs> แม่ไม่ได้เมา อืม อาหารราคาจานละ ขั้นต่ำหนึ่งร้อยหกสิบบาทไข่เจียวหมูสับหนึ่งร้อยหกสิบนะคะน้ำเปล่าสามสิบบาทโอ้ย ค่ะกาแฟหนึ่งร้อยยี่สิบค่ะ นะคะ ติดเกาะค่ะต้องบอกว่าแม่ติดเกาะ แม่เลือกไม่ได้ อ่ะคุณลูกขา อืมปั้นทรายใหญ่เลยคนนี้
อยาก ทุกคนผมเจอสมบัติอีกแล้วอยู่ตรงนี้
อือหือ อ้าวนี่ก็นักขุดสมบัติค่ะ อือหือมีสมบัติลอยมาติดตรงนี้
เฮ้ยเห็นอะไรฟ้าฟ้าทุกคน
ครับ
มาดู
อืม
ตรงก้อน
แม่มันก้อนอะไรเนี่ยดูจริงบุ๊ง เป็นสีฟ้าฟ้ามันคือ
เฮ้ย
จานบินมนุษย์อวกาศ
เฮ้ย
สไลเบอร์สเลอบ้า
เฮ้ย มันเป็นก้อน
สลาตันย่อ
มันเป็นก้อน
อืม
ต้องใช้เสลียผม
อืม
โคตร
คุดคุดคุดโอ้ยโอ้ยทรายกระเด็นทรายกระเด็นเข้าแม่ อันนี้ก็บินไม่หยุดนะคะ ที่นี่มีจุดให้ดำน้ำทั้งหมดสามจุด นี่จุดแรก
เอาไม่ออกเลย
อ่าทางนี้เรือท่องเที่ยวก็มักจะมา ปะการังจะอยู่ไกลๆตรงนี้ตรงเส้นดำๆตรงนี้ค่ะ น้ำจะลึกหน่อย มีปลามากมาย
เจอแล้วทุกคน
อ่า โอเค แล้วก็ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะเป็นปะการัง แล้วก็มีปลาบ้างส่วนด้านนี้เรือกำลัง นี่ค่ะ พานักท่องเที่ยวมาดำผุดดำว่าย เจออะไรกันบ้างนะ อืมทริปนี้แม่หมดแรงค่ะ หมดแรงเลย อ่าที่พักก็จะมี บริเวณนี้เขาปิดนะคะเพราะว่าโดนพายุเสียหายไปมาก บริเวณนี้ก็ชำรุด เหลือบริเวณนี้ค่ะจัดไปค่ะ เด็กๆชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง TB Za นะคะแม่จะพามาใหม่ บ๊ายบาย
No plan is no plan.
เดินทางนู้นนะลูก
ตอนนี้เราอยู่ทะเล
เป็นยังไงบ้างครับ เหนื่อยไหมครับ
กดเดินถึง
ไอ้คืออย่างเต็มไปหมดเลย
อ้าวไปพี่เทียนไปหาแม่กันครับ
รอบนี้เราเดินผ่านน้ำดู เฮ้ย พ่อตามพี่มา พ่อตามพี่มา โหแต่ว่าตรงนี้มันเป็นทางเลย
หืม
มีมะพร้าวตอนเราไปด้วย เราก็เจอ
โอ้โหกระเบื้องหลังคาแตก ชายหาดก็มีแต่ปะการังใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีแต่เศษปะการังเต็มไปหมดเลย
อืม
เศษปะการังเล็กๆ
ทางลงจากที่ที่นี้
ทำให้เราเดินยากนิดหน่อย เป็นไงครับวิวสวยไหมครับ
วิวสวย
วิวสวยมากเลยครับที่เกาะนางยวน รีสอร์ท และที่นี่น้ำใสมากเลยครับ นี่มีแต่ปะการัง แล้วก็น้ำทะเลใสจริงๆ ใสมากเลย